มากันหรือยัง มากันหรือยัง สวัสดีท่านผู้ฟังตอนค่ำจ้ะ มื้อนี้สิมากินข้าวแลง นี่ล่ะ แกงวัง บ่ได้ถ่ายเบิ่งแล้วจ้ะ แกง <laughs> ผักกาดดองใส่กระดูกหมู นี่จ้ะ แล้วก็มี นี่จ้ะ มีบักม่วง มีผักแครอท แล้วก็อันบักพริกหวานจ้ะ แล้วก็นั่นล่ะ การขั่วไก่มื้อเช้านี่ ขั่วไก่สมุนไพรจ้ะ กะสิบ่เห็นเบิดเท่าใดเด้อจ้ะเด้อ นี่ เดี๋ยวเจ้าเขา แล้วก็มีแจ่วปลาแดกกระปุกหนึ่งเด้อจ้ะเด้อ กินในกระปุกเลย บ่ได้ยาก เห็นบ่จ้ะ บ่ค่อยเห็นกับข้าว เห็นอยู่ เห็นอยู่ เดี๋ยวมื้ออื่นพุ้นล่ะ ขากล้องมาจั่งสิได้ตั้งขึ้นสูงๆ สิได้เห็นกับข้าวนำนะ กินแจ่วปลาแดกก่อน แซ่บๆ มีผัก เขาบอกให้กินแครอทเด้อจ้ะเด้อ ต้านโควิด หวานเดียว หัวน้อยๆ อ่อนๆ กินข้าวผู้เดียวแล้ว สาวน้อยมากินข้าวกับเขาห้องแล้ว เขาเฮ็ดงาน มาเมืองไทยยามใดบุล่ะ คนยังหลาย คันอยู่ทางเมืองนอกอยู่ผู้เดียว กินข้าวกับแจ่ว กับต้มผักกาดดองใส่กระดูกหมู เขาบอกให้กินแครอทหลายๆ ต้านคือไอ้โควิด จ้ะ ผักกาดดอง กินพริกหวาน ว่ากินแครอท ครับ ลม ลมพี่น้อง มื้อนี้ ลม ฝนบ่ตก ไม่ลม นั่งลง บ่เอากระดาษมาไว้ หวานอีหลี แครอท มักกิน เริ่มปอกหมึก เบิ่งข่าวโควิด จ้ะ ผักกาดดอง สมัยอยู่กรุงเทพฯ แต่กี้มัน พี่น้องเอ้ย ยายสาไปเฮ็ดงานในกรุงเทพฯ สมัยเป็นสาว 20 กว่า เฮ็ดงานอยู่วงเวียนใหญ่ นายจ้างเป็นคุณนายของทหารเรือ เอ้ย บ่แม่นทหารเรือ ทหาร ผัวตาย ผัวตายแล้วได้กินเกษียณ เพิ่นเฮ็ดกับข้าวเก่งเก่ง แล้วบัดนี้เพิ่นก็มีมรดกนะพี่น้อง มีห้องแถวให้คนเช่า ให้พวกคนจีนนั่นทำมาหาค้าขาย ขายอยู่แผงในวงเวียนใหญ่ แต่ก่อนได้พี่น้องเด้อ ปอกแครอทกินกันมา แซ่บแท้ แป๊บเดียว <coughs> หวานอีหลี กินเบิดสองหัวล่ะ ต้องปอกเปลือกมันออกกินแซ่บๆ ให้คนเช่าอยู่วงเวียนใหญ่จ้ะ แล้วบัดนี้เทศกาลของตรุษจีน ไหว้พระจงไหว้พระจันทร์ โอ้ย ผู้ข้าบ่อึดบ่อยาก กินแต่เป็ดพะโล้เพิ่นเอามาให้ว่าซั่น บ้านหลังนี้ก็ให้เคิ่งโต บ้านหลังนั้นก็ให้อันเทื่อละโต เทิงเป็ดเทิงไก่เอามาให้ ผู้เพิ่น เพิ่นก็เฮ็ดอยู่แล้วแม่นบ่ล่ะจ้ะ เพิ่นก็เอามาอันรวมๆ กันมาสับๆ แล้วก็เฮ็ดเป็นต้มเค็มไป เป็นคือพะโล้แห้งนี่ โอ้ย กินสารพัด บ่อึดบ่อยาก สมัยอยู่แต่กี้ แล้วเพิ่นก็เฮ็ดกับข้าว เฮาก็อาศัยเบิ่งนำเพิ่น ก็จั่งว่าซุมื้อได้เฮ็ดกับข้าวเป็นหน่อยหนึ่ง มาอยู่เมืองนอกก็ยังแต่กี้ยังเฮ็ดบ่เป็น อาศัยว่าได้เบิ่ง ได้เรียนรู้นำเพิ่นมา อยู่นำเจ้านาย แข็ง อยู่นำเจ้านายตั้งแต่อายุ 20 ปี อยู่นำเพิ่น เป็นลูกจ้างเขาประมาณอยู่ 4-5 ปี อยู่เวียนใหญ่ เป็นลูกจ้าง เฮ็ดเบิดซุแนว <coughs> ซักผงซักผ้า ถูบอกถูบ้านเลี้ยงน้อง เป็นคนใช้ สมัยแต่ก่อน เดือนละ 200 เด้อจ้ะ 200 บาท บ่แพงคือเดี๋ยวนี้ เขาให้เงินเดือน เขาบอกว่า ค่าอยู่ค่ากินก็อยู่นำเขา เสื้อผ้าเขาก็ซื้อให้ บ่ได้เดือดร้อน ก็เลยเถียงเขาบ่ได้ เพราะว่าสมัยแต่กี้เงินมันบ่แพงคือเดี๋ยวนี้ เดี๋ยวนี้แพง ของก็แพง สมัยแต่กี้เสื้อผ้าตัวละ 10 บาท 5 บาท ตัวละ 2 บาทก็มี สมัย 60 ปีย้อนหลัง สมัยแต่กี้ สมัยยายแสง ยายสาน่ะเป็นสาวเนาะจ้ะ อิหยังก็ถูก ใหญ่มาแต่น้อยเท่าใหญ่ตั้งแต่สมัยอยู่กับแม่ ผู้อยู่บ้านอยู่เมืองไทย ถ่านหาบละสลึงก็มี หาบละ 50 ตังค์ก็มีเด้อ ซุมื้อนี้ 100 200 ถ่าน สอบละ 100 กว่า 200 จะปานนั้นก็บ่พอใช้เงิน เงินแพง ตะกี้บ้านเฮาเงินถูก สตังค์ ใช้สตังค์ เดี๋ยวนี้บ่ต้องถามเงินบาท บ่มีคุณค่า มีแต่เงินหมื่นกับเงินพัน เงินร้อยก็บ่ต้องถาม ให้เด็กน้อยเทื่อละ 20 บาทยังบ่อยากเอา เท่าไหร่เทื่อละ 100 พ่อแม่สอนให้ใช้เงิน สมัยอันผู้ข้าอยู่เมืองไทย อยู่นำแม่ แม่พาไปขับ ไปขายถ่าน หาบละบาทพี่น้องเอ้ย หาบละบาท มีหนำซ้ำ บ่ได้ซื้อข้าวน้ำเด้อ เพราะว่ายายสาเกิดมาในตระกูลพ่อแม่ที่รวยคักรวยแน่มีลูก 15 คน <laughs> รวยสับทั้งลูก จนพ่อแม่เขาเอิ้นว่าลูกหลานหลายตายายอึดอยาก จนบ่มีอันข้าวน้ำซ้ำปลาสิเลี้ยงลูกหลายๆ ซ้ำว่า อันนี้บ่แม่นนาง 12 อันนี้นาง 15 15 คน นาง 12 ก็ยังเลี้ยงบ่ไหว 15 คน แต่ว่าบ่ได้ยังบ่ดอกจ้ะ <coughs> เหลืออยู่ 12 ตายสาม ยังอยู่ซุมื้อนี่แหละ เหลืออยู่สอง ซุมเพิ่นตายกัน ผู้หนึ่งก็ใหญ่แล้วล่ะ แต่ส่วนหลายใหญ่แล้ว ใหญ่แล้วจั่งมาตาย ลูกแม่ เว้าเรื่องครอบครัวแต่เก่าแต่หลัง โอ้ย เรื่องยาว ยายสาสิเล่าเนี่ย สองม้วนสามม้วนพุ้นละจ้ะ นิยายเรื่องนี้ ยาว สุขสนุก ทุกข์ ทั้งหัวเราะทั้งร้องไห้ โลดโผน ผจญภัย โอ้ ทุกอย่าง มีทั้งรสชาติ หวานอมขมกลืน แต่ส่วนหลายสิเป็นการขมกลืนมากกว่า <laughs> ทุกข์ระทม เจ้าน้ำตาหลายกว่า ชีวิตยายสาเนี่ย มีความสุขนั่นสิน้อย เขาเจ้าว่าคนเกิดวันศุกร์ มีแต่ความทุกข์ หน้าชื่นอกตม ว่าซั่นเขาเอิ้นนะ ต่อหน้าคนก็สิมีความสุขอยู่ดอก หน้าละลื่น แต่ข้างในนี่ทุกข์ทรมาน <coughs> แต่จั่งใดล่ะพี่น้อง ทุกข์ก็ยอมทุกข์ แต่บ่เคยคิดว่าสิฆ่าตัวตายเด้พี่น้อง เจอปัญหาแสนสาหัส โอ้ หลายระลอกคือกันละผู้ข้า บ่ว่าแต่เรื่องเงิน บ่ว่าแต่เรื่องครอบครัว บ่ว่าแต่เรื่องลูก แก้ปัญหาด้วยตนเองเสมอ ใส่ทั้งธรรม ข่มใจเอา บ่ซื่อหัวหรอก แซ่บ ยายสาศึกษากับพี่น้องในยูทูบหลายๆ คน เมียฝรั่งที่เขามาอยู่เมืองนอก คิดว่าแม่น 70% นี่แหละไป ที่ว่าบ่ประสบความสำเร็จ แต่ว่าอีก 30% นี่ประสบความสำเร็จ มีความสุขกับผัวฝรั่ง สำหรับยายสานี่บ่ประสบความสำเร็จ แต่ก็บ่ท้อ มึงบ่ให้กู กูหาเอาเองก็ได้ ยายสาคิด บ่ได้ง้อ ตราบใดที่เฮายังมีชีวิต ยังลมหายใจมี สู้ มื้อใดมื้อหนึ่งก็ต้องให้ บ่ให้เฮาน้อยก็ให้เฮาหลายอะไป แต่บ่เคยไปเบียดเบียนผู้อื่นเด้พี่น้อง บอกกับเจ้าของเสมอว่า มีหยังใช้ บ่มีอย่าใช้ บ่คือผู้ลางคนเด้ บ่มีก็ต้องหายืมติ ว่าซั่น บ่ยืมสิได้ สิมีใช้ติ เว้าง่ายฟังยากเด้พี่น้องเอ้ย ไปยืม ตอนเจ้าใช้เจ้าสนุกอยู่นั่นแหล้ว พอตอนเจ้าบ่มีหั่นติ บัดเขามาถามล่ะ ทุกข์เจ้าบัดนี้ทุกข์ เป็นไง คิดบ่ คิด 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 ไปยืมเขามา ถึงเวลาหาเขาบ่ได้หั่น ปัญหารอบด้าน ย้านเขาบ่ทวง ผู้เขาดีเขาก็บ่ทวงดอก เขารอให้ไปเอา เอาไปใช้ แต่ว่าบางครั้งเขาใจดีก็เกินไปก็บ่ไปใช้เขา อันนี้ล่ะ คันลูกหนี้ใจดี เจ้าหนี้ใจดี ลูกหนี้เห็นบ่ บ่ตอบสนอง มันก็เลยเป็นจั่งซี้ล่ะ คือผู้ข้านี่ล่ะ โดนมาแล้ว เว้าใหม่ เรื่องเก่าคือเล่าใหม่ เลยบ่จบเป็นจักเทื่อ แต่ก็ภาวนาอยู่เสมอล่ะ ขอให้คนที่เขาเอาไปกลับคืนมา ก็บ่ได้คิดว่าสิเอาเป็นก้อนคือเขาเอาไปของเฮาดอก ก็ผ่อนมาก็ยังดี ยืมเงินคนน่ะมันบ่เจริญดอก ดูใจใจอยู่นี่แหละ ว่าเอาของไผ เอาของผู้ใดไป ยายสาก็นั่งจ่มโดนแล้ว ขอจบคลิปไว้แค่นี้แล้วค่ะเด้อ กินข้าวแล้วล่ะ เดี๋ยวสิกินบักม่วงต่อ ของหวาน บักม่วงสองหน่วยนี่คุ้มค่าอยู่ ไปซื้อ หน่วยละ 2 เหรียญ หน่วยบักใหญ่ เดี๋ยวให้เบิ่งล่ะจ้า มื้อเช้าเนี่ย สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนเด้อค่ะเด้อ อย่าลืมกดติดตามยายสาเด้อจ้า ในเฟซที่ชื่อ Saengjan Sema นะจ้า มีอีหยังก็มีเบอร์โทรศัพท์อยู่ในอันนั่นล่ะ ในยูทูบนั่นล่ะจ้า เบอร์ดีไลน์ โทรมาคอมเมนต์กันก็ได้ บ่ชอบหรือบ่ชอบก็จงตอบมาว่าโอเค โน เยส เท่านั้นล่ะจ้า สาธุ